อะไร เดี๋ยวมาเกณฑ์ยืนมองกล้องดูว่าไอ้
เจ็ดโห น้องเราน่ารักว่ะ
พี่เจ็ดค่ะ
น่ารักว่ะน่ารักว่ะ
ตัวเอง น่ารัก ต้มหวา
ตัวเองทำไรอ่ะ ตัวเองทำไรอ่ะ เองเองทำเขาทำไมอ่ะ น่ารักอ่ะ
ไม่เอาเลยน่ะ
เจ็ดนายขับแซงเราดิ เราเราเป็นพระเอกนะ นายขับแซงเราดิ
จนถ่ายตากล้อง
น่ารักอ่ะโอเคเลยโอเคเลย
แซงกันนะแซงกันนะ
ใช่ใช่ใช่
ทางได้เปิดพอแล้ว เปิดลงเลย เออหญิงเรื่องรามา จอจอจอเต
ไปเฮ้ยถึงบ้านแล้วอ่ะ
โอเคเพื่อนขอบใจมาส่งกู
เฮ้ยเข้าบ้านสิวะ
ยังไงเดี๋ยวคืนนี้เจอกันมึงอย่าลืมมารับกูอ่ะ
เดี๋ยว
ลืมบอกแม่นะ
ที่ร้านด้วยนะ
โทรหาเขาด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าบ้านก่อนคืนนี้เจอกัน
เพื่อน
เจอกัน
โอเคเพื่อน
มาเพื่อน
บ๊ายบาย
พากลับมาละ
ดีนะ
โอเคค่อยขับรถนะ
โอเคโอเค
เขาจะโทรหา รับด้วย วันนี้กลับบ้านช้าต้องโดนแม่บ่นแน่เลยพี่
ไม่เป็นไรหรอกพี่มีข้ออ้างแล้ว
ข้ออ้างยังไงหรอ
เดี๋ยวก็รู้เองนะ
ไปไหนมานะลูกทำไมกลับบ้านช้าจัง
ผมช่วยงานครูที่โรงเรียนมาแม่ งานเพิ่งเสร็จผมก็รีบกลับมาเนี่ย
ดูน้องสิเขากลับมาตั้งนานแล้วนะ ตั้งใจอ่านหนังสือด้วย
ไอ้พวกนี้มันชอบเอาหน้าแม่
บ่นอะไรมากมายน่าเบื่อ
เป็นสาระหน่อย
พวกพี่ไปไหนมาทำไมไม่ไปโรงเรียนอ่ะ
เรื่องของกู
ทำไมพวกพี่เราถึงเป็นแบบนี้เนาะ
อัพไม่ต้องไปสนใจพวกพี่เขาหรอก งานแน่แนวเราอะยังไม่เสร็จเลย ไหนจะงานถ่ายละครอีก
อืมน่าสงสารพ่อแม่เราเนาะ
ใช่น่าสงสารพ่อแม่เราเนาะ
ลูกได้ที่เรียนกันหรือยัง
ได้แล้วแม่
ไร้สาระเรื่องนี้แม่
อ่านครับ
คุยอะไรเรื่องไร้สาระ
อ่านทำไมอ่ะ มหาลัยเอกชนก็มี
มีเงินก็เข้าได้แล้วแม่ ไม่ต้องไปสนใจมันหรอก ที่ลงที่เรียน
ลูกต้อง ตั้งใจอ่านหนังสือสิคะ
ไร้สาระแม่อย่าพูดอย่าพูด
ไปว่าแม่อร่อย
เสือก
ไปเพื่อนได้เวลาละ
อิ่มแล้วเหรอลูก
พอแล้วแม่
ไปไหนอ่ะ
นี่ออกไปเที่ยวกับเพื่อน
อืม
แม่ ผมว่าจะไปเรียนนิติอ่ะ
ดีแล้วลูกหัดเป็นคนมีเป้าหมายในชีวิต
บ้านหาก็บ้านมา
เออเดี๋ยวทิ้งทิ้งมาโยกทิ้งออนนะบะ A O N ทิ้งออนนะบะ ต้องบ้านไหนของเรา เลยต้องต่างละ ยก O O N เนี่ย
ไม่กิน
เอออูยสองห้าบะอีโนต่าง
ยังยกด้วยหัวหยิบกิ้ม อุ้มเนี่ย
ยกเราแหน่นะบะ
ด้วยหัวกิ้มบอก
กูกินต้อง หวยกินแค่หัวสามสี่วันแล้ว
ยกยกยก
มาพ่อมยกเล็กครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกันล้างครับ
นครนายกแชมป์ตกเป็นของปิยะสว่างอรุณพรสี่วันสกอร์เก้า under สองร้อยเจ็ดสิบห้าคว้าเงินรางวัล สองแสน บาท สหพันธ์จักรยานนานาชาติ ยู ซี ไอ
ฮัลโหลครับ นี่แม่นายธนงศักดิ์ใช่ไหมครับ
ค่ะแม่นายธนงศักดิ์ค่ะมีอะไรเหรอคะ
ทางโรงพักโทรมาบอกผมว่า ลูกคุณถูกจับกุมตัวอยู่ที่โรงพักนะครับ ข้อหา ยาเสพติดนะครับ
ฮะลูกดิฉันเป็นอะไรนะคะ เหรอคะ
แม่แม่แม่มีอะไรกินบ้างแม่แม่ แม่ แม่อย่าหลับดิแม่ แม่ โฟมโฟมแม่เป็นอะไรไม่รู้อะไม่ยอมตื่นเลยอะ
ครับแม่เป็นไรอ่ะ
ไม่รู้อะแม่ แม่ แม่
แม่แม่เป็นไรน่ะ
แม่
ใครคือญาติคุณสุนิสาครับ
พวกหนูเองค่ะ
ครับผมครับ คุณหมอเชิญพบด้านในเลยครับ
ผมแม่หนูเป็นอะไรบ้างไหมคะ
แม่แม่เป็นอะไรบ้างไหมเนาะ
ไม่รู้ดิ ยังไงเนี่ย แล้วหมอไปไหน คุณหมอคะคุณแม่หนูเป็นไงบ้างคะ
แม่
เป็นอะไรของป่วยครับ
ลูกค่ะ
แม่เราเป็นไงบ้างครับ
เอ่อผู้ป่วยชื่อสุนิสาใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้ผมก็เสียใจด้วยนะครับ คุณแม่ของผมเป็นโรคหัวใจวายฉับพลัน
ฮะ
ครับ
แล้วจะมีทางรักษาไหมครับเนี่ย
โรคนี้ไม่มีวันหายนะครับ อย่าให้ผู้ป่วยกระทบกระเทือนทางจิตใจ นะครับขอให้ผู้ป่วยพักผ่อนให้มากๆเรื่องที่ไม่ดีอย่าให้ผู้ป่วยได้ทราบนะครับ เพราะว่าผู้ป่วยจะช็อก นะครับ
แล้วเราทำไงน่ะขอเยี่ยมคุณแม่ได้ไหมคะ
เชิญข้างในเลยนะครับ ครับ
โอ้แม่
แม่
แม่เนี่ยหน้าซีดหมดเลย มือเย็นเฉียบเลย ทำไงดีอ่ะ
แม่ ผมขอสัญญานะ ถ้าแม่หายขึ้นมา ผมสองคนจะบวชให้แม่
หนูก็สัญญาค่ะว่าหนูจะเป็นเด็กดีของแม่
ขอให้แม่หายไวๆนะ
หนูจะตั้งใจเรียน แม่ต้องหายนะ แม่สัญญากับหนูแล้วนะว่าแม่ต้องหาย
หายเร็วนะคะแม่
หนูจะเป็นเด็กดีนะคะ แม่ฟื้นสิคะตื่นขึ้นมาค่ะ แม่
ขอน้ำเป็นบอจาก
เสียงน้ำ
ก็สร้างหก